อ่า แล้วก็กลับมาต่อในการสอนภาษาภูช เราเรียนตัวอักษรแล้วการเขียนไปแล้ว แบบไม่มีสระอ่า ตอนนี้เราจะมาเรียนสระกันว่าเขียนยังไง เปลี่ยนเป็นอะไร อ่า เราก็จะเริ่มจากสระอะ เอ๊ะ ไม่หันอากาศ ไม่หันอากาศ ปึ๊บ เราจะแทนเป็นอย่างนี้ ไม่หันอากาศ นี่ แล้วก็สระอะ จะแทนเป็นอย่างนี้ ขีดสองขีดเหมือนกับเท่ากับมันแหละ <laughs> จะดูงงๆหน่อย แล้วก็สระอา นี่ จะแทนเป็นอย่างนี้ โอเค <coughs> สระอี โอ้โอ้โอ้ เขียนผิด ติดภาษาภูช สระอี ก็จะแทนเป็นอย่างนี้ นี่ สระอี ก็จะแทนเป็นอย่างนี้ เขียนเหมือนสระอี แต่เติมสามเหลี่ยมลงไปข้างหน้า เติมข้างหน้านะ ไม่ใช่ข้างหลัง มันจะสลับกันนิดหน่อย แล้วก็สระอึ ก็จะแทนอย่างนี้ นี่ นี่ นี่ก็เติมวงกลมอยู่ข้างหน้าเหมือนกันนะ ไม่ใช่ข้างหลัง มันจะสลับกัน สระอือ ก็จะแทนอย่างนี้ วงกลมเหมือนกัน ก็ทำขีดสองขีด โอเค จบเป็นสระอือ สระอุ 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 จะแทนอย่างนี้ เป็นสามเหลี่ยม อ้าว สระอู ลองทายซิจะเป็นอะไร สระอู จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม สระไอ ไม่ สระไอ ทั้งไม้มาลัยแล้วก็ไม้ม้วนเลย จะใช้แบบนี้ นี่ นี่สระไอจะใช้เป็นแบบนี้ทั้งสองไม้เลย สระโอ จะใช้เป็นตัวนี้ โอเค เหมือนกับตัวดี จะแทนเป็นสระโอ สระโอ ตัวสระโอเสร็จ ก็ต้องเป็นตัวรึ เราก็จะแทนอย่างนี้ แทนอย่างนี้ อันนี้ตัวรึ อันนี้ตัวรือ อ่า ลองทายซิว่าแทนยังไง นี่เราก็จะแทนอย่างนี้ อ่า มีตัวรึตัวรือแล้ว ก็ต้องมี เอ็ม อืม ตัวรึตัวรือ อ๋อ พยางค์เล็ก อืม เขียนแทนได้ อย่างนี้ นี่ นี่คือพยางค์เล็ก พยางค์เล็กเสร็จแล้วก็ต้องเป็น ไม้ยมก ไม้ยมก เขียนแทนได้อย่างนี้ นี่ <coughs> อ่า ทีนี้เราก็เรียนสระกันครบแล้ว ก็วรรณยุกต์ต่อเลย วรรณยุกต์ มา ก็เริ่มจากไม้เอก เราก็จะแทนด้วยอย่างนี้ ดื๊บ เป็นกากบาทแทน ไม้โท เราก็จะแทนด้วยไม้หันอากาศแทน ไม้ตรี เราก็จะแทนด้วยรูปคริสตัลแทน เป็นรูปเพชรคริสตัล สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนด้านขนานนั่นพวกนี้ ไม้จัตวา เราก็จะแทนด้วยวงกลมสองวง เอาใหม่ เอาใหม่ วงกลมสองวง จะมีวงใหญ่ล้อมรอบวงเล็ก โดยไม่สัมผัสกัน เขียนจริงๆมันถึงจะสัมผัสกันนั่นแหละ <laughs> อ่า แล้วเราก็ลืมไปตัวหนึ่งนั่นก็คือ ไม้ตะคู เราจะเขียนเป็นอย่างนี้ นี่ อันนี้คือไม้ตะคู <coughs> อ่า ก็สระก็มีแค่นี้แหละ ลองเอาไปผสมกันเขียนดูก็ อ่ะ ลองยกตัวอย่างว่า อืม ว่า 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 ก็ว่า นี่เลยกำลังฮอต จะเขียนได้ว่า อ่า แล้วก็ดูสระเอ มันมายังไง ตัวไหนสระเอ ไหนสระเออยู่ไหน สระเอ ลืมสอน อ่า สระเอกับสระอัม ใช่ อืม อ่า สระเอ นี่เลย สระเอ เท่ากับตัวนี้ สระอัม เท่ากับตัวนี้ นี่ อันนี้คือสระอา และเติม จุดกลมๆไว้ข้างๆ ก็เป็นสระอัม อ่า เขียน อ่า ได้สระเอแล้ว แล้วก็มากอไก่ เมื่อกี้ก็เพิ่งเขียนไป รอเรือก็เมื่อกี้เพิ่งเขียนไป ครับ สระอีนะ สระอียังไง นี่อย่างนี้ มีกากบาทตรง ไม่ใช่กากบาท เป็นบวกตรงกลางวงกลม นี่ บวกไปแล้วก็มีขีดขึ้นมาหนึ่งขีด ก็ยอยักษ์ ยอยักษ์ยังไงอยู่ไหน นี่อย่างนี้ อ่า ก็เขียนไป ยอยักษ์ นอหนู นอหนูอยู่ไหน นอหนู นี่ นี่ นอหนูอยู่นี่ก็เขียนไป ก็รอเอียนอเกียน อ่า ฟอฟัน ฟอฟันอยู่ไหน นี่ ฟอฟัน แล้วก็นำมาเขียน นี่สระก็อยู่ที่เดิม สระอี อ่า เขียนเหมือนสระอีแต่ไม่มีหาง อ่า ชอช้างอยู่ไหน ชอช้าง นี่ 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 ชอช้างก็มาเขียน สองตัวเลย ไม้หันอากาศ ไม้หันอากาศอยู่ไหน นี่ นี่ ไม้หันอากาศ เหมือนอะไรฟันหนู ก็มาเขียน นอหนู แล้วก็ไม้โท นี่ไม้โทจะเป็นไม้หันอากาศแทน ก็มาเขียนข้างบน นี่เลย เขียนข้างบนนี่ อ่า อ่านว่าเกียนฟิชชั่น โอเค แค่นี้แหละ สระจบแล้ว บ๊ายบาย